สวัสดีครับผมมาพบกับบังลายเช่นเคยนะครับผม มาฮะผม วันนี้ฮะบังจะมาเล่นเกมที่บังไม่เคยเล่นต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าบังไม่เคยเล่นนะ ไม่เคยเล่นนะฮะ มาเล่นพร้อมทุกคนเนี่ยครับผมงบ2,000เหมือนเดิมครับมาค่าย PG จัดไป อยากรู้ว่าเกมอะไรที่ยังไม่เคยเล่นวะ โอ้โหเน็ตช้าอยู่นะครับผม Diamond นี่ก็ยังเนี่ยแต่วิวแวมไพร์ก็ยังไม่เคยนะ ดากอนก็ยังไม่เคย เอาไงดีเกมลองดูอ่ะ นี่ดีกว่าเตี๋ยวเซียนนะ เตี๋ยวเซียนว่ะน่าเล่นว่ะ เตี๋ยวเซียนนะ ตัวใน RV ตัวใน RV อันนี้อยากลองดูเหมือนกันนางฟ้าเสน่ห์ของเจ้า มา อยากรู้ครับ สุ่มเล่นเลยกลัวอะไรอ่ะอุ้ยเดิมพันอะไรอ่ะ15อ๋อ จัดไป บางชอบเล่นเริ่มที่10 บาทอ่ะ เป็นเคสนะ แล้วแต่คนนะเฮ้ยถามจริงเข้า scatter ให้เลยเหรอ ตาแรกอ่ะ โอ้โหนึกว่าจะเข้า อะไรอะ ฟรีเตี๋ยวเซียน มาดิ คืออะไรวะ ให้โชคดีจัดไปครับผมขอให้เฮงๆนะ จัดไปมา <coughs> ลองดูครับ ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับผม อะไรอะ ชนะรางวัล ฟิวเจอร์ริบโบโอ้ยมันแยกกันเหรอมาดิ มาดิ ริบโบเข้าไหมโอ้โห เข้ามาเยอะมากเลยนะฮะ1 บาท ไม่รีรอครับ ขอ30เลยแล้วกัน ชอบครับอยากลองครับผม ลองอะไรใหม่ๆนะฮะ ที่เราไม่เคยเล่นนะ ว่ามันจะแตกหนักจริงๆเปล่า นะฮะท่านผู้ชมเขาบอกมาครับเล่นเกมที่ไม่เคยเล่นจะแตกหนักนะฮะเขาบอกนะ ไม่รู้จริงเปล่า เนี่ยบางลองเลยสุ่มเลยงบ 2,000 เพื่อคนดูเลยฮะ ไม่รู้ว่าแตกจริงเปล่านะฮะ ถ้าไม่แตกนะ ไม่เป็นไรฮะ บางบวกมาเยอะแล้วครับผม ของจริงวะ ของจริงวะไม่เข้าเลยวะ40ป่ะ ต้องเป็น40แล้ว เลขโปรดมาหน่อยวะเตียวเซียนเข้าให้ดูหน่อยสิ scatter เข้ามา 3-4 อันมา เข้ามาอีกทีดิอยากรู้อ่ะเป็นไงวะ โอ้โห ช้าโหฟินฟรีเดียวไม่เฟี้ยวเลยเตี๋ยวเซียนว่ะ เอ้ยเตี๋ยวเซียนมาว่ะมาแล้ว โอ้โหถามจริงโอ้โห ยังน้อยอยู่นะครับผม มา scatter ต้องลง scatter เข้าอย่างเดียวอ่ะ จัดไปดิเทอร์โบด้วยเป็น40กลัวอะไรอ่ะ เอา เริ่มอัตโนมัติจัดไปมา อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันว่าจะมาไหม มาไหม เข้ามาเฮ้ยนี่หน่อยอะไรวะอิโบวะต่างโต๊ะเหรอ หน้าต่างโต๊ะว่ะ เอ้า โอ้โห ถามจริง โหต่างโต๊ะอย่างลาวเลย โอ้โห จบนะฮะ จบ มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย scatter 3 อันมา อยากรู้ว่าเป็นไงวะ อะไรอะ อือหือ อือหือ เข้ายากอยู่นะ หัวร้อนว่ะ60ดีกว่าวะ อยากลองนะครับผม อยากลองให้มันรู้เลยอะครับผม อยากลองให้มันรู้ไปเลย อยากลองให้มันรู้ไปเลยครับผมว่าเป็นยังไงฮะฮอ scatter 2 อันว่ะมาว่ะ เข้าไหมเข้าไหม ตั้งโต๊ะอีกแล้วโอ้โห ตั้งโต๊ะมานี่อย่างสวยนะครับผม ว่า มาหน่อย อะไรก็ได้เข้าหน่อย มาหน่อยวะ scatter หน่อยวะเอ้ยเข้าตัวเดียวเองเหรอโอ้โห เตี๋ยวเซียนมาหน่อยดีเตี๋ยวเซียน มาให้หน่อยสิ เฮ้ยถามจริง จะหมดหน้าตักกันนะ จะหมดหน้าตักกันนะ ถามจริง ถามจริง ไม่เข้าให้เลยวะ ของจริงวะ ของจริงวะ เข้ามาหน่อยวะตัวนึง เข้าทีเหอะโอ้โห โหเอ้ยอะไรวะ ตั้งโต๊ะอีกแล้วโอ้โห หยาบ เจอตั้งโต๊ะอ้าวเดี๋ยวเจอเตี๋ยวเซียนว่ะคูณ4คืออะไรครับอุ้ย อุ้ย อุ้ยดอกเดียว 1,500ครับผม เอาว่ะ เอาว่ะเริ่มสนุกแล้วว่ะ เอาว่ะครับผม เอาว่ะเริ่มสนุกแล้วว่ะ เริ่มสนุกแล้วว่ะ แต่ผมไม่รู้นะเมื่อกี้มันเข้ามาได้ยังไงนะ มีหน้าเตี๋ยวเซียนโผล่มานะครับผม อะไรก็ได้ขอเตี๋ยวเซียนเข้ามา ขอให้ลุ้นเถอะ3อันเข้าบางทีดิอยากรู้ว่ะอยากรู้จริงเพื่อนโอ้โหไม่เข้าให้เลย ไม่เข้าให้เลย เดี๋ยวเตี๋ยวเซียนว่ะ โอ้โห น้อยอยู่ฮะเตี๋ยวเซียนมา เตี๋ยวเซียนมาทั้งทีได้แค่นี้เองหรือ ขอให้เข้าทีวะมันเข้ายากขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห จะเป็นลมฮะริบโบ้ว่ะมันนี่เทพเจ้าเอาหน่อยจัดไปเพื่อนขอหนักๆหน่อยวะริบโบ้อะไรอะ โหนี่หนักของแกแล้วเหรอ หยาบจริง ไม่ไหว มา ขยับแล้วครับผม อยากรู้ครับให้รู้วัดกันไปเลยวะ เพื่อคนดูครับบางทำได้มา โอ้ยถามจริงไม่มาให้เลยเหรอ มาหน่อยวะมาหน่อยวะขออันเดียวขออันเดียวโอ้โห ไม่เคยเข้าให้เลยนะจริงๆ เตี๋ยวเซียนว่ะมาดิ เอาหน่อยวะขอหนักๆหน่อยมินโอ้โหไม่มีหน้าเตี๋ยวเซียน โอ้โหจะเป็นลมครับผม ของจริง มานะไม่เคยมาให้สุดเลย มาให้หวาดเสียวตลอดหวาดเสียวตลอดเลย มาฮะ 400แล้วครับผม มา scatter ยังเข้าวะ จัดไปอะไรก็ได้ของมาอะไรก็ได้มาขอให้มีหน้ามาหน่อยอะ ตั้งโต๊ะมาหน่อยวะขอให้โชคดีอยู่กับคุณจัดไปเดี๋ยวเซียนมาวะ เชื่อมจัดมาได้เท่าไหร่ 30,000มา โอ้โห 2,400ครับผม โอ้โห 2,400ครับ เนี่ยครับผมมาแตกมาแล้วฮะ190ว่ะเอาว่ะมาว่ะกำลังสนุกว่ะ มาว่ะ บวกมาแล้วครับ 2,900แล้วครับบางบวก1,000บางก็เลิกแล้วมาไม่ไหมขอเหอะขอเหอะขอจังๆสักทีนึงวะ โอ้โห อะไรก็ได้ขอให้หน้าเตี๋ยวเซียนมา บางพอใจแล้ว บางอาจจะรู้แล้วหน้าเตี๋ยวเซียนมาอีกแล้วว่ะ วายเชื่อมมาจัดไปได้นอกอุ้ยได้ถอนครับโอ้ยของจริงครับผมมา 2,000 แล้วครับ 4,000 ครับงบ 2,000 ครับผมเป็นไง สาจนเลือดกระเด็นครับผมถึงบวกครับผม เนี่ยครับผมได้แล้วถอนคือยอดเซียนจำคำบังลายไว้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือว่ามีเกมอะไรให้บังแนะนำมาเล่นก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้บังด้วยนะครับแนะนำบังมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้บังขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม